สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกาชาชุดใหม่นะคะ ชื่อว่าชุด High Heaven Blessing นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นชุดในฝันของพระหลายๆคนเลยก็ว่าได้ เรามาเจาะลึกกันทีละชิ้นเลยนะคะ ว่าแต่ละชิ้นชิ้นไหนดียังไง แล้วก็ได้อะไรต่างกันเท่าไหร่ เพื่อประกอบการตัดสินใจว่าควรจะกดต่อหรือว่าควรจะพอแค่นี้ดีนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะอันดับแรกเราจะมาดูที่ชุดกันก่อนเลยนะคะ ชุดก็มีทั้งหมด 4 สีเนาะ stat การได้รับคือบวก ATK 1% แล้วก็ Magic Attack 1% นะคะ ฝากสมุดได้ Defense อย่างละ 6 นะคะ ไม่ได้บวกอะไรเลย แต่ว่าความสวยล้วนๆนะคะ ก็ใส่มาในชุดแฟชั่นได้ มีสีฟ้า สีแดง สีดำ แล้วก็สีเขียวค่ะ 4 สี ต่อไปเป็นหมวกนะคะ หมวกจะมีทั้งหมด 4 แบบนะคะ แบบแรก Stellar Headwear นะคะ อันนี้จะบวกเลือด 5% แล้วก็กันใบอีก 15% นะคะ stat การได้รับไม่มี ส่วนฝากสมุดได้ Magic Attack 3 กับเลือด 30 นะคะ อันนี้ถามว่าดีไหมพิงว่ามันจะมีหมวก Fox Ear Bell Ribbon นะคะ ที่ซื้อใบ craft ได้ตอนเลเวล 99 นะคะ ซึ่งจะบวก max เลือดเหมือนกัน แต่ว่าจะได้ INT ด้วย อันนี้หมวกเหมาะกับพระแบบเรามากกว่าเนาะ เพราะว่าต้องใช้ INT ในการ heal ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีรูที่เราจะสามารถใส่การ์ดกันใบ้การ์ดเพิ่ม heal หรือว่าการ์ดอะไรพวกนี้ได้อีกหลายแบบค่ะ แบบต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นหมวกโจมตี demon 6% นะคะ แล้วก็ All Stat 2% ฝากสมุดได้ Attack 3 กับเลือด 30 ค่ะ แบบที่ 3 นะคะ เป็น Stellar Blue หมวกแบบนี้จะเป็นบวก Magic Attack 3% นะคะ แล้วก็โจมตีกึ่งมนุษย์ 3% ค่ะ อีกแบบนึงนะคะ ก็จะคล้ายๆกันแต่เป็นสายโจมตีกายภาพนะคะ ได้โจมตีกายภาพ 3% กับตีกึ่งมนุษย์เพิ่มอีก 3% ค่ะ ช่องถัดไปนะคะ อันนี้เป็น Guardian of the Light นะคะ ซึ่งจะบวก Max HP 1000 แล้วก็ถ้าพระใส่เนี่ยจะฮิลแรงขึ้น ฮิลตัวเองและฮิลเพื่อนนะคะ แรงขึ้น 4% แต่ถ้าเป็นคลาสอื่นใส่เนี่ยจะได้รับฮิลจากพระแรงขึ้น 4% เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใส่ตัวนี้แล้วเนี่ยฮิลแรงขึ้นเท่าไหร่ แต่พอดีอันนี้มีออฟติดมาแล้วนะคะ เพิ่งไปเผลอไปออฟมาเมื่อกี้นี้ก็ตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะคะ ตีว่าหาร 2 ลงไปจากที่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ขออนุญาต blessing ก่อนนะคะ แล้วก็ heal 14560 นะคะ ตอนนี้คือใส่หน้ากากอยู่เนาะ ถ้าแบบไม่ใส่นะคะ 14560 จะลดเหลือ 13989 ก็คือลดลงประมาณ 500 นะคะ ถ้าเกิดว่าตัด option ออกก็น่าจะเหลือประมาณ 250ถึง300 ประมาณนี้นะคะใส่กลับลงไปเหมือนเดิม ทีนี้ชิ้นต่อไปนะคะ ได้ข่าวว่าได้ยากพอสมควรเลยก็คือปีกเนาะ ปีกเนี่ยคุณสมบัติก็คือบวก All Stat 1% บวก Pen 4% ทั้งกายภาพแล้วก็โจมตีเวทนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองกันช่วงท้ายคลิปนะคะ อันที่ 4 นะคะที่พีคที่สุดก็คือถ้าเกิดคลาสพระนะคะสวมใส่มีโอกาส 15% ที่จะ heal double ก็คือ heal แรงขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า heal แรงขึ้นเป็น 2 เท่าเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น job อื่นใส่ปีกอันนี้นะคะ ก็จะได้รับ heal receive เพิ่มอีก 5% คือได้รับ heal แรงขึ้นอีก 5% ด้วยค่ะ ฝักสมุดได้เลือด 90 นะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองใส่ปีกแล้วมาดูกันตอน เดี๋ยวขอถอดทุกอย่างออกก่อนนะคะ เรามาดูกันว่าตอนถอดทุกอย่างออกนะคะ heal อยู่ที่ 13214 นะคะ 13214 ถ้าใส่กระดิ่งพระนะคะ ซึ่งบวก Holy Damage 8% นะคะ อันนี้มันติดอินมาด้วยเนาะ ก็จะเป็น 14560 อ๋อ เมื่อกี้ฮิลไปแล้ว ถ้าเปลี่ยนเป็นปีกนะคะ เปลี่ยนเป็นปีกก็จะเป็น 13214 เดี๋ยวเรามาลองฮิล 10 ครั้งดูว่าติดคริกี่ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็คือใน 10 ครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะติดคริประมาณ 1-2 ครั้ง แต่อันนี้ก็แล้วแต่ดวงด้วยนะคะ เวลาติดคริเนี่ย damage มันก็จะเพิ่มจากที่เรา heal ปกติไปอีก 2 เท่าเนาะ ทีนี้ก็ลองตัดสินใจกันดู สำหรับพิงคิดว่าถ้าเกิดคนที่ไม่มีงบประมาณพอที่จะทำปีกนะคะ ที่จะกดเอาปีกนะคะ สามารถใส่หลัง Holy แทนก็ได้นะ เพราะว่าความแรงเมื่อกี้มันต่างกันประมาณ 1,000 เนาะ เทียบกับโอกาสติดของมันแล้วเนี่ย ก็พอๆกัน แต่ว่า quest ของปีก Holy อะค่ะ quest ของกระดิ่ง Holy สามารถหาทำแล้วก็หาได้ภายในเกมนะคะ ต่อไปชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือนางฟ้าน้อยเนาะ อันนี้เหมาะกับพระอย่างเรามากๆเลย ก็คือบวก Holy Damage 3% แล้วก็ Int 4 นะคะ Holy Damage เนี่ยทำให้ยิงจูเด็กแรง แล้วก็ทำให้ฮิวแรงขึ้นด้วยนะคะ มาดูตอนที่ยังไม่ได้ใส่นางฟ้านะคะว่าฮิวเท่าไหร่นะ 12856 อ๋อ นี่ติดปีกอยู่ 13809 นะคะ ถ้าใส่นางฟ้าเข้าไป จาก 13809 ก็จะเป็น 14560 เพิ่มขึ้นมาประมาณ 700 นะคะ ที่เพิ่มเยอะเนี่ย เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ Holy Damage 3% ก็เหมือนกับเราอัพ rune heal ไป 3% นะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเยอะเนี่ย มันได้มาจาก Int 4 ที่พอใส่แล้วเนี่ย ได้โบนัสหารลงท้ายด้วย 10 ลงตัวนะคะ ได้โบนัสพอดีมันก็เลยทำให้ heal แรงขึ้นไปอีก step หนึ่งเนาะ โอเคสำหรับกาชาในส่วนของการฮีลก็น่าจะมีเท่านี้ เดี๋ยวเราไปต่อที่สายจูเด็กกันต่อเลยนะคะ ว่ากาชาชุดใหม่มีผลต่อจูเด็กยังไงบ้างนะคะ จุดที่อยากจะลองให้ทุกคนดูนะคะ อย่างแรกเลยก็คือส่วนหลังก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยหลังจะไม่ใส่อะไรเลยนะคะ AB เฉยๆ ไม่กินอาหารนะคะ กินแต่ยาอินนะคะ ลองจูเด็กดูว่าอยู่ที่ 102262 นะคะ 102262 นะคะ อันนี้คือไม่ใส่หลังไม่ใส่อะไรเลยเนาะ ถ้าใส่หลังโฮลี่นะคะ จาก 102262 จะเป็น 112006 ก็ประมาณแรงขึ้นประมาณ 10,000 เนาะ จากเดิมนะคะ แต่ถ้าใส่ปีกนะคะ ซึ่งบวกเพน4นะคะ จะเห็นว่ายังเบากว่าการใส่กระดิ่งโฮลี่นะคะ เพราะว่ากระดิ่งโฮลี่เนี่ยมันแรงขึ้น 8% เนาะ ต่างกันประมาณ 6,000 นะคะ มันก็คือ 4% กับ 8% เลย ทีนี้ลองถอดตัวนี้ออกนะคะ ม้าน้ำ เดี๋ยวเราจะลองใส่นางฟ้านะคะ 106115 นะคะ 106115 เทียบกับนางฟ้าที่จะได้ Holy Damage 1 จาก 106115 ก็แรงขึ้นประมาณ 3,000 นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ Base Magic Attack ของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่เทียบให้ดูว่าระหว่างใส่อันไหนแตกต่างกันยังไงเนาะ ทีนี้เราไปลองหมวกที่ยิงกับกึ่งมนุษย์ดูนะคะ เดี๋ยวจะไปลองกับ monster สุดฮิตก็คือ Orc Lady นะคะ ถ้าเอาสายเวทไปใส่หมวกแล้วจูเด็กนะคะ เริ่มจากไม่ใส่หมวกจูอยู่ที่ 37,000 นะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่หมวกอะไรเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าใส่หมวกที่บวก Magic Attack นะคะ 3% กับ damage กึ่งมนุษย์อีก 3% จาก 36,000 ก็จะเป็น 39,000 ค่ะ เพิ่มมาประมาณ 2-3 พันนะคะ damage ที่เพิ่มขึ้นมา ถ้าเป็นแบบโจมตีกายภาพนะคะ เดี๋ยวจะไปลองแบบโจมตีกายภาพให้ดูนะ เดี๋ยวพิงจะสวิตช์เป็น Monk นะคะ แล้วก็ลองไป test หมวกสายกายภาพนะคะ อันนี้กดไฟให้เห็น damage ชัดนะคะ cri อยู่ที่ 35,143 แบบใส่หมวกกาชาเก่าที่บวก cri damage เนาะ ถ้าลองไม่ใส่หมวกอะไรเลยนะคะ จะอยู่ที่ 34,000 นะคะ อันนี้น่าจะติด fairy กับไม้โยกเยกนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่อันนี้ cri 34,000 ถึง 36,000 เนาะ แต่ถ้าใส่หมวกโจมตี 3+3% ที่เป็นกายภาพขึ้นมา ก็จะเป็น 38,000 ค่ะ เพิ่มขึ้นมาประมาณ 2,000 อันนี้ใส่หมวก 3+3% นะคะ อันนี้ใส่เป็นกาชาอันเก่า จริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะ ระหว่างหมวกกาชาอันเก่ากับหมวกใหม่ที่บวก 3+3% เนาะ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยบวก cri damage 8% อยู่แล้วเนาะ และอันใหม่เนี่ยบวก 6% แล้วมันมีความแกว่งของการ์ดโยกเยกกับ fairy ด้วยอะค่ะ โอเค สำหรับการรีวิวตู้กาชาใหม่นะคะ ชุดพระก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีอยากได้อะไรก็กดได้ภายในไม่กี่ทีเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ ทำข้อมูลเกี่ยวกับพระนะคะ High Priest ทุกอย่างจ้า ใครต้องการสอบถามข้อมูลเรื่องอะไรสามารถพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ